สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาทำแก้นก้อนเมฆสี รุ้งค่ะ
วันนี้หนูจะมาทำก้อนเมฆสีรุ้งใช่ไหมคะ
ใช่
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มีไม้ติมทาสีค่ะ
ไม้ไอติมที่ทาสีแล้วก็มี
แล้วก็กรรไกร
สีนะคะมันนี้มา
แล้วก็ กาวแล้วก็
สีเมจิก
จิก
แล้วก็ดินสอ
แล้วก็ดินสอนะคะ
ก่อนอื่นก็วาดรูปก้อนเมฆก่อนเลยค่ะ
ไปกันเลย
ไหนโชว์ซิ นี่ <laughs> ก้อนเมฆของน้องพอเพียง ไหนพี่ผู้ใจวาดเสร็จก่อนเดี๋ยวเรามาตัดกันนะคะ ไหนพี่ผู้ใจโชว์ซิของพี่ผู้ใจเสร็จแล้ว
ปิดฝา
ปิดฝาก่อนดูก้อนเมฆพี่พอใจก่อน อันนี้ก้อนเมฆน้องพอเพียงอันนี้ก้อนเมฆพี่พอใจเดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะคะ
แล้วค่ะ
ของน้องเสร็จแล้วค่ะต่อไปขั้นตอนต่อไปน้อง จะติดใช่ไหมคะนี่พี่พอใจก็ตัดเสร็จแล้วไหนพี่พอใจโทรหน่อย
ได้พี่หลัก
<laughs> นี่ของพี่พอใจไหนของน้องพอเพียงโชว์หน้าหน่อย แบบนี้เดี๋ยวเราจะทากาวแล้วก็ติดสายรุ้งกันนะคะ
เหมือนเหมือนเลย
ก้อนเมฆของพอใจแล้วก็พอเพียงนะคะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย ไหนพอเพียงโชว์ <laughs>